อ่า
ว้าว น่าใช้มากไม่ต้องไปปรับอะไรกันเยอะ
ใช่ครับ
มีปรับนิดเดียวปรับความลึกของของหัว
ปรับความลึกเลยนะครับแล้ว
กดลงไปอ๋อเนี่ยมันเป็น safety ในตัว ถ้าเกิดอย่างเงี้ยคือกดไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ถ้ากดอย่างนี้ได้
ไม่ได้
โอ้ เป็นนี้มาให้
อันนี้เราเลยมีการทำเสริมตัวรองให้เพื่อไม่ให้เกิดรอยบนชิ้นงาน
แต่ตัวนี้มีมีแถมมาเพิ่มไหมหรือ
มีมีมีแถมครับ
มีหลายตัว
ตัวนี้เนี่ยสามารถ เปลี่ยนหัวได้ด้วยมันจะมีหัวมาให้สองแบบอยู่ตรงนี้
ครับ
ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะครับเราแค่ ดึงตัวนี้ออกมา ตัวที่เป็นเครื่องยิงตะปูตัวแฝดมันก็คือตัวขาคู่
ครับ
นะครับชื่อรุ่น จี ที เอช สิบแปด วี หนึ่งสี่ คือโหมดการยิงธรรมดา
ครับ
Firing Mode เป็นโหมดยิงต่อเนื่องอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดแบบ bursting bursting ก็คือโหมดแบบย้ำ
อ่าฮะ
เราสามารถทำงานโดยการยิงกดกดสวิตช์ค้าง
ครับแล้วมันลงไป
แล้วเราก็ รัวได้เลยครับ